โอ้โห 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 โอ้ จ้า มา ปิดหาปลาจังหน่อยนะ พอได้กับเขาวค่ำ
อีนางมึงกินมาหาปลาเนี่ยน่ะ
จ้า
มึงกินมาหาปลาน่ะลูก
หาปลาจ้ะ
ปลามึงหาปลาเป็นได้น่ะ
วายมีเรือแล้วใครดูฉันเห็นมันกระโดดหลายตัวนะ
นี่นะเออเข้ามาเอากินมากลางวันนี่เอาสลูก อุ้ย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 กระโดดกระโดด อุ้ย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 กระโดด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 หลับผู้ทั้ง ผู้ทั้ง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  ระวังระวังระวังปลาหมูนี่มันกระโดดดีเลยระวังโอ้ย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 กระโดดกระโดด โอ้โห โอ้ยจับปลาแม่นเลยว่ะ โอ้ยเก่งเลย
หลุดมือหลุดมือ
ว้ายปลาไปแล้ว โอ้ยปลาหลายปลาหลายเลยเด้อ มาแล้วมาแล้วมาทางหลังแล้วมาทางหลังมาทางหลังแล้วนี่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 เอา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 
ก็ดี
นี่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 เอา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 
อะไรของมันวะ ตัวยังใหญ่ นี่ นี่ ไปยังวะ ปะ
นี่
โอ้
ดิ
ไหนน้องก้าวได้ไหม
ได้อยู่
โอ้ก้าวเก็บจับปลาเก่งว่ะ เออนั่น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 ชมพู่ ไหน
หน่อยกุ้งโอ้